ผมมาที่ประเด็นร้อนแรงที่เราเกริ่นกันไว้นะฮะวันนี้ครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พานิชท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาพร้อมด้วยดรก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยครับได้เปิดโต๊ะแถลงข่าวกรณีที่
ค่ะ อืม
โอ ซี เอ หรือสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียยกเลิกให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน Asian Indoor and Martial Arts Games ครั้งที่ หก เนื่องจากไม่สามารถอนุมัติงบประมาณจัดการแข่งขันได้ คือเมื่อวานเนี้ยมันก็มีโอ้โหชาวโซเชียลถล่มกันเป็นการใหญ่
ค่ะ
บอกว่าเอ้ยมายกเลิกป่านนี้นักกีฬาที่ซ้อมมาลงมาแล้วทำยังไงเสียหายหลายแสน
อืม
วันนี้เราจะมาแจกแจงทีละอย่างจากปากท่านนะฮะท่านรัฐมนตรีบอกว่าสาเหตุที่ไม่สามารถอนุมัติงบประมาณในส่วนต่างๆได้เนี่ยมันไม่ใช่ว่างบไม่พออย่างที่คนว่ากัน
อา มีมีงบ มีงบนะคะอืม
เออบางคนบอกงบไม่พอไปทำอย่างอื่นหมดจริงๆไม่ใช่
อา คือเตรียมงบไว้ประมาณหนึ่ง
ถูกถูกเพราะจำนวนผู้ลงทะเบียนเข้าร่วมการแข่งขันเนี่ยมันยังไม่นิ่งครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะตัวเลขที่ลงทะเบียนเนี่ยจริงๆเราตั้งกรอบงบประมาณไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คน แต่ลงทะเบียนแค่
ถูกต้องค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อย คน ถ้าอนุมัติงบไปเกรงว่ามันอาจจะมีการนำพาไปสู่การใช้งบที่ไม่โปร่งใส
อา
และเป็นข้อผูกพันทางกฎหมายแต่ขอยืนยันว่ามีงบประมาณจัดการแข่งขันเนี่ยเพียงพอแน่นอนเดี๋ยวฟังเสียงท่านเสริมศักดิ์สักหน่อยครับ
ค่ะ
อันนี้ทำความเข้าใจนะครับ รัฐบาลเรามีเงินแต่ว่าแต่การใช้จ่ายเงินดูที่ความเหมาะสมนะครับ ที่ช้าตรงนี้ที่ผมเรียนนะครับ ดูจำนวน การขอใช้เงินกับคนที่จะมาร่วมแข่งขันตรงนี้เลยไม่สบายใจว่า จาก หนึ่งหมื่นสี่พัน คนมาแค่ หนึ่งพันเก้าร้อย คน หากจะใช้งบประมาณที่ตั้งไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนจะดูแล้วไม่เหมาะสมนะครับ ก็เลยทำให้ ช้าไปนะครับ แล้วก็ทาง โอ ซี เอ ก็ ตัดสินใจยกเลิกไปก่อนนะครับ ก็ก็อย่างผมบอกผมเสียดายเหมือนกันเพราะว่าได้เตรียมการมาระดับหนึ่งแล้ว น่าจะให้ถึงวันนั้น วันที่เรารอคอย
ส่วนนักกีฬาทีมชาติไทยที่เก็บตัวซ้อมแล้วทั้ง สามสิบแปด ชนิดกีฬาเนี่ยทางรัฐบาลก็ยืนยันว่าจะเยียวยาดูแลเรื่องนี้ให้ดีที่สุดนะครับแล้วก็เตรียมการแข่งขันรายการต่อไปโดยเฉพาะรายการใหญ่ซีเกมครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพปีหน้า เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมอันนี้เนี่ยเราเป็นเจ้าภาพเองตัดสินเองไม่เลื่อนไม่ยกเลิกแน่นอนนะฮะ
ค่ะ
ก็จะจัดที่กรุงเทพชลบุรีและก็สงขลาฟังประเด็นนี้จากท่านรัฐมนตรีอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ตามขั้นตอนอยู่แล้วก็ ก็หลังจากผมจะได้เยียวยาทั้ง สามสิบแปด สมาคมแล้วก็คงจะเดินหน้าในเรื่องของการเตรียมการ ของของ กีฬาเอเชียนเกมต่อไปนะครับอย่าง
จะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่ครับแต่ยังไงครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่ได้ ก็ยังไม่ได้มาดูเพราะเรามาดูโดยเฉพาะ ไอแม็ก นี้ก่อนนะครับ หลังจากนี้ก็จะเอารีบขึ้นมาแล้วก็จะเดินหน้า นะครับเตรียมการเท่าไหร่ทั้งปวงให้เสร็จสมบูรณ์
ตามคณะกรรมการจัดการแข่ง
ครับครับ
ส่วนประเด็นที่หลายฝ่ายกังวลเนี่ยนะคะว่าหลังจากนี้เนี่ยหลังจากที่ไทยถูกยกเลิกรายการ Asian Indoor and Martial Arts แล้วอ่ะประเทศไทยของเราเนี่ยจะโดนแบนในทัวร์นาเมนต์อื่นๆอีกหรือเปล่านะคะเรื่องการลงโทษนั้นทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬายืนยันว่าไม่มีบทลงโทษใดๆอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่า
อืม อืม
โอ ซี เอ เป็นฝ่ายยกเลิกเอง
คือเราไม่ได้ขอยกเลิกนะ
เราไม่ได้ขอยกเลิกเพียงแต่ว่าเราแบบพิจารณางบประมาณที่ท่านอธิบายมาก่อนหน้านี้มันมันมันใช้เวลาในการพิจารณานานนะคะแล้วก็ทาง
ครับ
โอ ซี เอ เนี่ยยังระบุอีกว่าไทยยังสามารถเสนอตัวเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันได้อีกครั้ง
อืม
หลังจากที่จบ Asian Indoor แล้วก็ Martial Arts Game ครั้งที่ เจ็ด ที่ประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยเขายื่นขอเสนอตัวด้วยความพร้อมมาก่อนหน้านี้แล้วก็ต้องให้
ใช่ คือไม่โดนแบนแน่นอน
ให้ประเทศที่เขาพร้อม
อืม
ให้เป็นเจ้าภาพไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าไทยจะ
จะเสนอใหม่
เสนอใหม่ก็ไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าที่น่าเห็นใจเนี่ยมันก็น่าเห็นใจนักกีฬาบางชนิดที่ก็อาจจะยังไม่ได้บรรจุในซีเกม
ก็รอหลังปีหน้า อย่างที่ที่มีข่าวเมื่อวานก็คือเปตอง
เปตองด้วยแล้วก็มีโบลิ่งนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาก็กำชับมาแล้วว่าจะมีการเยียวยาสำหรับ
มีโบลิ่ง ครับ อืม
นักกีฬาที่ทำการฝึกซ้อมไปแล้วแต่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวมาติดตามกัน
แล้วมันก็จะมีประเด็นเรื่องพวกค่าชดเชยนะฮะ ค่าชดเชยที่ไทยต้องจ่ายให้กับ
ค่ะ
โอ ซี เอ หรือว่าสภาโอลิมปิกเอเชียเนี่ย คือตอนนี้ตัวเลขกลมๆไม่นิ่ง แต่สรุปว่ามันก็จะมีบางส่วนที่ต้องจ่ายค่าชดเชย แล้วถ้าเราไม่จ่ายก็มีสิทธิ์ที่ โอ ซี เอ จะพิจารณาตัดสิทธิ์ประเทศไทยในการแข่งขันเอเชียนเกมที่นาโงย่าญี่ปุ่นปีถัดไปนะฮะ ในนามประเทศไทย คือถ้าไม่จ่ายค่าชดเชยเนี่ย ไทยส่งนักกีฬาได้ แต่ว่าห้ามแข่งภายใต้ธงชาติไทย ต้องเป็นธง โอ ซี เอ แต่หวังว่ามันคงไม่ไปถึงขั้นนั้น
ค่ะ
มันคงรุนแรงเกินไปนะฮะเดี๋ยวมีอะไรมาอัปเดตกันนะครับ
อ่ะโอเค ได้นะคะทีนี้มาดูกันที่
สู้